สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BikeVibe ช่องที่พร้อมพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวของยานยนต์และเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นและวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในปี 2026 นั่นก็คือ B-21 Raider เครื่องบินที่หลายคนต่างเรียกกันว่าเป็นอนาคตของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและยังเป็นหนึ่งในโครงการทางการทหารที่ทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด B-21 Raider ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทน B-1 Lancer และ B-2 Spirit ที่ใช้งานมานานโดยมาพร้อมความสามารถล่องหนขั้นสูงที่สามารถหลบหลีกเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังรองรับอาวุธทั้งแบบธรรมดาและอาวุธนิวเคลียร์ได้ทำให้มันถูกจัดว่าเป็นสุดยอดเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีศักยภาพรอบด้านในการปฏิบัติการรบในอนาคตรูปลักษณ์ภายนอกของ B-21 Raider ยังคงดีไซน์แบบปีกบินคล้ายกับ B-2 แต่ได้รับการปรับปรุงให้มีความล้ำสมัยและเส้นสายที่เรียบง่ายยิ่งขึ้น เพื่อลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพด้านพลศาสตร์การบิน อีกทั้งยังถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุคอมโพสิตและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทำให้มีความแข็งแรงน้ำหนักเบาและทนทานต่อทุกสภาพอากาศจุดเด่นอีกอย่างคือระบบปฏิบัติการขั้นสูงที่สามารถเชื่อมโยงกับระบบอาวุธและระบบข่าวกรองของกองทัพทำให้สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินไร้คนขับและระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถือเป็นความล้ำหน้าที่จะเปลี่ยนรูปแบบการรบทางอากาศในอนาคตไปเลยทีเดียว นอกจากนี้ B-21 Raider ยังถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งในระยะใกล้ ระยะกลางและระยะไกลรองรับการปฏิบัติการทั่วโลกโดยไม่ต้องพึ่งพาฐานทัพมากเกินไป และยังสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด ตั้งแต่ระเบิดแม่นยำสูงไปจนถึงหัวรบนิวเคลียร์ ขุมพลังของ B-21 Raider นั้นยังเป็นข้อมูลที่ถูกเก็บเป็นความลับ แต่มีรายงานว่าน่าจะใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจในระยะทางไกลได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ซึ่งเหมาะสมกับภารกิจทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์ที่ต้องใช้ระยะเวลานาน สำหรับราคานั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ โดยคาดการณ์ว่าราคาต่อเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ 750 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 27,000 ล้านบาทไทย และโครงการนี้อาจมีมูลค่ารวมหลายแสนล้านดอลลาร์หากผลิตออกมาใช้จริงหลายสิบลำ ถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ที่จะกำหนดอนาคตการป้องกันประเทศในศตวรรษนี้เลยทีเดียวปัจจุบันเครื่องบินลำแรกของ B-21 Raider อยู่ระหว่างการทดสอบและเตรียมเข้าสู่กองทัพในปี 2026 ซึ่งเมื่อมันเข้าประจำการจริงเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์ทางการทหารอย่างแน่นอน นี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมที่โลกทั้งโลกจับตาอยู่ และถือเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีการบินทหารในศตวรรษที่ 21 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม BikeVibe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า